ทันทุกข่าวสาร สารพันความรู้ หลากหลายความบันเทิง หมุนคลื่นมาที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ฟังทางมือถือ ระบบปฏิบัติการ Android ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต สวทตรัง สร้างสรรค์สาระ ความรู้ และความบันเทิง
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ช่วงนี้ติดตามบทความประจำวันค่ะภาวะโควิดยาวหรือ long covid หรือกลุ่มอาการภายหลังป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า คือภาวะที่มีอาการหรือกลุ่มอาการที่เกิดขึ้นหลังหายจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า และเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ สี่ สัปดาห์ขึ้นไป และอาจคงอยู่เป็นเวลาหลายๆเดือนอาการหรือกลุ่มอาการเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะแต่ในผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่เจ็บหนักหรือต้องเข้า ไอ ซี ยู เท่านั้น แต่ยังเกิดขึ้นกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยด้วย จากการสำรวจปรากฏว่าผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จะเกิดภาวะโควิดยาวหรือ long covid ประมาณร้อยละสิบถึงสี่สิบ องค์การอนามัยโลกระบุว่าอาการและกลุ่มอาการของโควิดยาวหรือ long covid มีมากกว่า สองร้อย อาการอาการและกลุ่มอาการที่พบบ่อยพบมากที่สุดเช่น อาการเหนื่อยล้า อาการเมื่อยล้า อาการเหนื่อยง่าย อาการหายใจเร็ว หอบเหนื่อย เจ็บหน้าอก ใจสั่น หัวใจเต้นเร็วแรงและไม่สม่ำเสมอ ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามตัว ปวดกล้ามเนื้อ อาจถึงขั้นเดินไม่ได้ ทำงานไม่ได้ และนอนไม่หลับเป็นต้นสำหรับอาการหรือกลุ่มอาการที่พบไม่บ่อยมากนัก เช่น การไม่รับรู้กลิ่น รส การรู้สึกหดหู่ การไม่มีสมาธิ การไม่สามารถทำงานที่เคยทำได้ การไม่สามารถสื่อสารปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นได้เหมือนแต่ก่อน การรู้สึกว่าทุกส่วนทุกระบบของร่างกายมีปัญหาไปหมดสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่เข้า ไอ ซี ยู ใส่ท่อช่วยหายใจ ย่อมต้องผ่านความทุกข์ทรมานแสนสาหัสอาการโควิดยาวนอกจากจะเกิดจากเนื้อเยื่อของร่างกาย เช่นปอด ตับ ไต บางส่วนที่ถูกทำลายหรือชอกช้ำจากเชื้อไวรัสแล้ว ยังอาจเกิดจากภาวะเครียดหลังบาดเจ็บอีกด้วย แต่สำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อย แล้วเกิดภาวะโควิดยาว ยังไม่มีคำอธิบายชัดเจน นักวิชาการส่วนหนึ่งคิดว่าน่าจะเกิดจากความวิตกกังวล ความเครียด ความกลัว หรือความผิดปกติทางกายภาพของเนื้อเยื่อในสมอง หรืออวัยวะอื่นๆ โดยเศษซากของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ยังไม่สามารถตรวจพบได้ด้วยวิธีตรวจในปัจจุบัน จากอาการของภาวะโควิดยาวมีมากมายหลากหลายต่างกัน อาจมีอาการน้อยไม่รบกวนการดำเนินชีวิตประจำวัน และอาการจะลดลงเรื่อยๆตามกาลเวลาก็ไม่ต้องรับการรักษาใดๆ นอกจากดูแลสุขภาพทั้งกายและใจของตนให้แข็งแรงขึ้น แล้วอาการทั้งหมดจะหายเองได้ในเวลาไม่นานแต่หากมีอาการจนรบกวนการดำเนินชีวิตตามปกติ หรือไม่แน่ใจว่าอาการนั้นๆเป็นอาการของภาวะโควิดยาวหรือไม่ ก็ควรจะรีบไปพบแพทย์ เพื่อตรวจดูว่าอาการเหล่านั้นไม่ได้เกิดจากภาวะอื่น หรือโรคอื่นที่มีการรักษาโดยเฉพาะ ดังตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนในกรณีของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีที่ท่านป่วยหนักด้วยโควิด สิบเก้า จนหมดสติไม่รู้สึกตัวอยู่หลายวัน ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ อยู่ใน ไอ ซี ยู เป็นเดือนและอยู่ในโรงพยาบาลร่วม สาม เดือน เมื่อท่านดีขึ้นจนแพทย์ให้กลับบ้าน แพทย์ที่รักษาท่านบอกให้ท่านหยุดปฏิบัติงาน และครอบครัวอยากให้ท่านลาออก แต่ท่านไม่ยอมกลับไปปฏิบัติงานทั้งๆที่มีภาวะโควิดยาวอยู่จนเมื่อโควิด สิบเก้า รอบใหม่ระบาดหนัก ท่านจึงตระหนักว่าสุขภาพของท่านไม่อาจรับภาระงานที่หนักหนาสาหัสได้ จึงได้ยื่นใบลาออกจากราชการในกลางเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่กระทรวงมหาดไทยได้ยับยั้งการลาออกของท่าน และขอให้ท่านย้ายไปปฏิบัติงานที่จังหวัดอ่างทองซึ่งเป็นบ้านเกิด ซึ่งภาระงานเบากว่ามาก ท่านจึงปฏิบัติหน้าที่ต่อได้โดยไม่รู้สึกย่อท้อแต่อย่างใดดังนั้นจิตใจจึงสำคัญมาก และสำคัญที่สุดในภาวะ long covid การรักษาภาวะโควิดยาวอาจแบ่งเป็นการรักษาตามอาการ การรักษาในขั้นทดลอง การดูแลสุขภาพให้แข็งแรง การมีจิตใจที่เข้มแข็งและมุ่งมั่น ก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราเอง ไม่ช้าก็เร็วเราก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคนั้นๆต่อไปได้